นี่ครับต้มอึ่งเฮา นี่ครับแม่เกิงเป็นคนเฮ็ด <laughs>
เจ๊ะ อะไร เอามันขึ้นมาทำไม
ต้มแบบบ้านๆเลยเด้เนี่ย
ไม่บ้านนะเนี่ย นี่ เป็นต้มแบบถือกลักเลยนะนี่
เหรอ
มันต้องใส่ให้มันคำอ่อน
แม่
ใส่หยังแหน่ครับนี่แม่เกิง
ใบมะขามอ่อนลูกข่าอ่อน ใส่เกลือใส่ผงชูรส
อืมครับ
บ่ได้ปรุงหยังหลายเด้กับผักอีตู
เจ้าเบิ่ง
เดี๋ยวผม
ความเค็มมันมีแต่ใส่เกลืออย่างเดียวเกลือผงชูรส
คอยเมียน
ไปซิมเบิ่งแล้วสิรีวิวให้ครับ
แซ่บ
ผู้ฟังเอ้ย คันแม่นเจ้าได้กินข้าวดอกคำใหญ่ อย่าลืมพ่อแม่เจ้าที่หาข้าวให้เจ้ากิน คันแม่นเจ้าสิได้ดอกเงินแสน อย่าสิลืมแนมหาคนที่สร้างเจ้าพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Chaowarat ครับผม แล้วก็
KengSuttipong ครับผม
ครับผม มื้อนี้ผมพาพี่น้องมากินต้มอึ่งครับต้มอึ่ง โอ้ยเฮ็ดไว้จนเย็นเบิดละคาแต่ เฮ็ดก่อนพิณให้พี่น้องฟังเมื่อกี้แล้วครับ
เฮ็ดไว้จนสิได้ต้มใหม่อีกเหรออ๋อพี่อ่างเบิ่งกันนะเอ้า
มาเฮา
นี่
น้ำ ต้มใส่ใบบักขามครับพี่น้อง
เคียร์ลง
ต้มใส่ใบบักขามใส่ตะไคร้
นี่ละ น้ำได้สด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้เบิ่งแน่น่ะ อึ่งตัวใหญ่โพดครับจานก็บ่พอ <laughs> จังซี่แหล้วครับ
น้ำส้มๆพี่น้อง
มันบ่แปลกครับได้มาประมาณ6ตัวเนี่ยนะครับไปงมกับบิ๊กซี่
บอกเลย เอา
ไปมันไปงมตัวโอ้ยหามบ่แม่นนะ
ไปงมไปซื้อมา
ฝนตกมื้อนั่นล่ะ
ฝนตกบ้าน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราซดน้ำก่อนนะ
เป็นไง
ของแท้ตัวนี้ เป็นไงวะพี่นี่ ผมจมมาจากกินลายมือแล้วครับอึ่งเอืออึ่ง
ฟัง
ตัวละคำซะว่า คือบ่
เอาก่อนนะ
อึ่งแม่ไข่
ไข่ไม่อึง เป็นยังไง นี่ครับ
สุดเขตประเทศไทย
นี่ตัวน้อยๆเลยครับนี่ตัวเทิร์บ่นี่ ตอนนี้ว่างไว้นี่ก่อนผมให้เบิ่งตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆฝ่ามือ วาด
สีไข่สีไข่พี่ซี่สีไข่
หน่อยใส่โน้ตบุ๊กกูอยู่ อ่านเลยได้ครับนี่ โคตรแซ่บ พี่น้องเบิ่งไข่มัน
ไข่อึ่งไข่อึ่ง
ไข่อึ่งเบิ่งไข่มัน บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องลมเย็นๆอยู่นอกแว่
ไข่เนาะ
มาพร้อมกันเฮา
นี่
ตำหุ่งบ่
นะ
ไข่ๆเลย
คือมัวพี่ซี่
ไข่ทะลักเลย
คือมัว
บ่เป็นหยังเบลอๆจักหน่อยเด้อพี่น้องครับกล้องโทรศัพท์อัดครับผม แซ่บบ่ มึงมักบ่สิ
แซ่บๆ ใส่ใบบักขามส้มๆครับกับต้มใส่ข่านำตัวนี้
แม่น
เบิดป่นนี่ก็หากินบ่ได้นะครับมันบ่แซ่บ เบิ่งไข่นี่อุ้ยนี่ดำๆนี่คือไข่เด้อครับนี่
อืม
พ่ออีแม่นอนเลย
อย่าลืมนะครับพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมสิ ไปหัดเขียนกลอนม่วนๆให้พี่น้องฟังอีกครับ
ครับผม
ว่าหั้นนี่ผม อาจใช้เวลาบ่ได้เขียนโดนมันเลยอาจจะบ่ไพเราะปานใดครับ
แม่นครับจับจูดครับก็เลย
อืม
บ่ปานใด
อาจสิมีกลอนต้นคลิปม่วนๆเดี๋ยวให้ มือพิณผมไปหัดดีดพิณ ยังบ่ได้เปิด <laughs> ยังบ่ได้เปิดซาวด์ครับ อย่าลืมไปติดตามช่อง KengSuttipong นะครับ
ครับผม
ลงไปแล้ว3คลิปแล้วครับผม3คลิปแล้ว
ลงแบบแหย่ๆกันลง
ครับผมก็สิสลับกันลงเรื่อยๆครับผมสมมุติเก่งลงไป2ผมก็สิลง2สลับกันครับผม
<laughs> ผม อื้อฮือ
ช่อง KengSuttipong นี่ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดกินอย่างเดียวเด้อครับเฮ็ดหลายอย่างหลากหลายเนาะเนาะ
แม่นๆครับ
คิดว่าสิเฮ็ดหยังเนี่ย
เดี๋ยวคิดหยังว่าก็เฮ็ดนั่นแหละครับผม เจ้าช่วงนี้ก็กินไปก่อนครับช่วงนี้
ของดีต้องกินให้เบิด
ปีละเทื่อเดะนี่ เว้ยเขียวได้ดิยำเลยครับยำบดไปเลย
กินอึ่งเทื่อแรกพอดี
กินดึงทีแรกครับ
คนอีสานนะครับนี่ครับเกิดมา20ปี
แต่กี้บ่กล้าครับแต่กี้เห็นก็ย้านนะแหม เป็นไงคือคิดอยากบ่
เกิดมาเทื่อเดียว
มันเป็นแปลกๆเลยพี่น้องพี่น้องเป็นคือผมบ่แต่น้อยบ่อยากกินเด้บ่อยากเห็นเด้ ใหญ่มาเพิ่นเป็นแนวหนึ่งไหม แต่กินป่นก็กินบ่เป็นเด้ <laughs> แต่พ่อผู้เฒ่าเพิ่นกินน่ะมันกินง่ายครับ
เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วพี่น้อง เริ่มแนมบ่เห็นกันแล้ว
ยามเห็น
เก่งคือมืดแท้วะ
ฮะ เออเสกไฟกันนะ
เสกไฟบ่ อันนี้บ้านกูเนาะเดี๋ยวกูเสกไฟให้
จัดกันดู
หนึ่งสอง โอ้ <laughs> น้ำโคกดีเฮ็ดซอยจุดอกเป็นตาแซ่บเนาะครับตับหวานๆเฮ็ดแจ่วขมๆส้มๆนัวๆ
อืม คืออยู่
เว้าแล้วแซ่บเลย กินได้บ่นี่ ถ้ากินบ่ดิบ
โอ้ย ลองเบิ่ง
อันนี้บ่ค่อยได้กินดิบครับเก่งบ่ค่อยได้กินดิบบ่ค่อยได้กินพวกสัตว์เลื้อยคลานปานใด
แม่นครับ แม่นครับ
กินแต่ปลาแต่ไก่
แม่นอยู่ แต่หมู
อืม <laughs>
ลองเนื้อดิบเบิ่งครับผม ซอยจุเนาะ
ซอยจุเราเดี๋ยว
ซอยจุเนาะเมืองบ่รุ่น
หามื้อใดอยู่บ้านพู้นล่ะเนาะพาไปบ้าน
ที่บ้านพุ่นล่ะครับ ซื้อนำบ้านดีกว่าครับเนื้องัวมันจั่งแบบงัวมันยังกินหญ้าไหมครับอัน อยู่ในเมืองมันกินหัวอาหารตั่วแม่นบ่พี่
แม่น
มันสิบ่ได้แบบ
บ่ได้ฟีลบ้านนอกเรา
บ่ได้ฟีลบ้านนอกนะบ่ได้ฟีลทางบ้านนอก
นะครับมื้อนี้ก็ มีส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องครับจั่งใดก็ขอบคุณที่ติดตาม ช่อง BIG Chaowarat ครับผมแล้วก็ไปติดตามช่อง KengSuttipong นะครับผมเป็นคลิปกินคลิป
ครับผม
เที่ยวเรื่อยๆครับผมอยากให้คลิปเฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิหากลอนม่วนๆมาบอกสู่ฟังครับผม
แม่นครับ
เอาวันนี้ครับสวัสดีครับติดตาม KengSuttipong นำนะครับ
ครับผม
ครับผม
ผมครับ
บ๊ายบาย